สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของจีนเช้าจีนบ่ายนะคะ ประจำวันที่ สาม ตุลาคม หกห้า เนาะคำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับจีนเช้าตัวเด่นก็คือ ห้า กับ เจ็ด ตัวรองก็คือ หก กับ แปด นะ ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสาม ห้าสอง ห้าสาม ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าแปด เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสาม เจ็ดห้า เจ็ดหก เจ็ดเก้า มันมี เจ็ดแปด ด้วยนะ จับคู่ก็ห้าเจ็ดเจ็ดห้า ห้าหกหกห้า ห้าแปดแปดห้า แปดเจ็ดเจ็ดแปด อันนี้เบิ้ลทุกตัวเด้อ ห้าห้าเจ็ดเจ็ดหกหกแปดแปด นะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ต่อไปจีนบ่ายตัวเด่นก็คือ เจ็ดกับแปด ศูนย์กับหนึ่ง ที่จริงมันศูนย์ เจ็ดกับศูนย์ แปดกับหนึ่ง แต่เราจับคู่เจ็ดกับแปดให้นะ เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสาม เจ็ดห้า เจ็ดแปด เจ็ดเก้า แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสอง แปดห้า แปดเจ็ด แปดเก้า หนึ่งเจ็ดศูนย์ แปดเจ็ดหนึ่ง สองแปดหนึ่ง แล้วก็หนึ่งเจ็ดเก้า หนึ่งเจ็ดเก้า หนึ่งเจ็ดสาม หนึ่งเจ็ดห้า ไล่เอาอย่างนี้นะ หรือจะจับคู่ซื้อง่ายๆสั้นๆก็เจ็ดศูนย์ ศูนย์เจ็ด เจ็ดหนึ่ง หนึ่งเจ็ด เจ็ดแปด แปดเจ็ด แปดศูนย์ ศูนย์แปด แปดหนึ่ง หนึ่งแปด นะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีทั้งสองแนวทางนะคะ ทั้งเช้าทั้งบ่ายนะ จับคู่ซื้อเอาเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะ ขอบคุณทุกคนที่กดติดตาม กด ซับสไครบ์ กดไลค์ให้นะคะ ก็ขอให้โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ